สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับมีการขุดดินลุกล้ำเข้าไปในเขตของ กรมทางนะครับหรือว่าเขตทางหลวงชนบท นะคดีจะเป็นอย่างไร นะครับเราลองมาพูดคุยกันนะครับแล้วก็ ครั้งนี้ จะเป็นการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจได้ตระหนักว่า เราเวลาเราจะ พัฒนาที่ดินของเราที่มีโฉนดนะครับหรือนสสามเนี่ย เราควรที่จะทำอะไรก่อน นะครับเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อให้กำลังใจช่องด้วยนะครับและสำหรับท่านใดอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินทุกประเภท ใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะเห็นไลน์ ส่วนตัว นะครับของแท้ต้องชื่ออนุศักดิ์บัวระภา เท่านั้น นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเรามาเข้าเนื้อหากันได้เลยนะการที่ คุณจะพัฒนาในที่ดินของคุณ นะครับ จะด้วย จะด้วย ความรู้มี หรือ ไม่มีก็แล้วแต่นะครับมีแต่ ต้องการเอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ยก็ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ นะ ที่เป็นการพัฒนาที่ดินที่มันคาบเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์ที่พลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ย โดยเฉพาะคลองหรือถนนหนทางเนี่ย คุณจะต้องดูอาณาเขต หลักหมุด ของตัวเองให้ดี นะครับว่าหลักหมุดมันอยู่ตรงไหน และในขณะเดียวกัน คุณอย่าไปดูแค่หลักหมุด นะครับหรือดูในแผนที่ รูปแปลนแผนที่ในโฉนดดูแบบนั้นอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะอะไร โอเคในกรณีดูหลักหมุด ถ้าหลักหมุด มันไม่ได้ยื่นเข้าไปในเขตทาง นะครับเราก็สามารถปรับสภาพหน้าดินอะไรได้หมดเลย ใช้ดุลพินิจว่าทางไม่ได้เข้ามาในที่ดินของเรา ดูด้วยตา นะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถทำได้ นะครับ แต่ ในลักษณะของ หลักหมุด ไปอยู่ในเขตทาง นะครับ คือมีหลักหมุด แต่ ปรากฏว่าเป็นถนนหนทางหมดแล้วมีเสาลายด้วย เห็นไหมครับ เสาขาวดำ แล้วมีการเทถนน ถือว่า ลุกเข้ามาในที่ดินที่เป็น เสาหมุด อ่า ทีนี้เราก็เอารถไปขุด บอกว่ามันเป็นพื้นที่ของเรา ความจริงแล้วนะครับ สิ่งเนี้ย อาจจะขาดประสบการณ์ นะ หรืออาจจะขาดความรู้อย่างรุนแรง จน นำมา ให้ตัวเองต้องถูกดำเนินคดี หรือเสียทรัพย์สินนะครับ ในการ ซ่อมแซมถนนให้เป็นสภาพดังเดิม นะครับ ถือว่าบุกรุกที่สาธารณะหรือบุกรุกที่ของกรมทางหลวงชนบท อ่ะ ทีนี้มาขยายความนิดนึงว่า เอ๊ะ ในเมื่อคนหนุ่มในเมื่อหลักหมุดอ่ะ มันก็เป็นของเรา แล้วทำไมเราขุดไม่ได้ แบบนี้ครับ ในการที่สร้างถนนนั้น คุณอาจจะ มีคนนับหน้าถือตาเยอะแยะมากมาย นะครับ หรือ คุณไม่ได้ใส่ใจในการระวังแนวเขต นะครับ ไม่ได้มาสนใจอะไรที่ดินฉันมีเยอะแยะมากมาย ก็มีการพัฒนาถนนตรงนั้นจากทางดินมาเป็นทางลูกรัง จากลูกรัง นะครับ ก็มีการเทคอนกรีตหรือ เทยางมะตอย ยางมะตอย นะครับ จนกระทั่งมีชาวบ้าน สัญจรไปมา จนได้ชื่อว่า ทางหลวง ชนบท ซึ่งอยู่ภายใต้สังกัดของกรมทางหลวง นะครับ กรมทางหลวงชนบท ประเด็นคือที่สาธารณะ ยิ่งใหญ่กว่าที่โฉนดของ เอกชน ที่ดินของรัฐ ยิ่งใหญ่กว่าที่ดินของเอกชน แปลว่า เอกชนก็คือคนที่มีนสสาม คนที่มีโฉนด นะครับ ที่อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงมหาดไทย นะ ส่วนรัฐ ซึ่งถนนหนทางเนี่ยเขาได้เทคอนกรีต เขาได้เทยางมะตอย เข้ามาแล้วจนถึงหลักเขต นะครับ ซึ่ง ในตัวบทกฎหมายบอกเลยว่า ที่ดินตรงนั้นตกเป็นของสาธารณะโดยปริยายครับ เพราะอะไร เพราะหนึ่ง เจ้าของที่ดิน ไม่ได้ดูแลที่ดินของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้คัดค้าน เพราะการสร้างถนนมันไม่ใช่ไปแอบซุ่มอยู่ในป่ากล้วยสร้างนะ เขามีรถเทรลเลอร์ลงดิน นะครับเขามีรถดัมรถบดอัดดินรถปัดฝุ่นลูกยางเยอะๆเขา มีการ มีคนงานมีการถ้าเป็นคอนกรีตก็เทปูนสนั่นหวั่นไหวรถวิ่งเข้าทั่วบ้านทั่วเมืองวิ่งผ่าหมู่บ้านวิ่งรอบหมู่บ้าน ตกเย็นมาช่างทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็เข้าไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของในท้องถิ่นนั้นๆและการประสานงานก็ต้องประสานงานทางอบต.แล้วก็ทาง ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน อยู่แล้ว แล้วเจ้าของที่ดินไปอยู่ไหนครับไม่มาคัดค้านในวันที่เขากำลัง ทำ นะครับที่กำลังทำถนน เขาก็อาจจะประกาศให้คุณมาดูนะจะมีการสร้างถนนนู่นนี่นั่น นะ แต่ คุณก็ไม่ได้ใส่ใจ อันนี้ผมพูดโดยภาพรวมเลยนะสามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลยแบบนี้ ไม่ได้ใส่ใจว่ามีการเทคอนกรีตมีการนู่นนี่นั่น ทีนี้เราจะมาฟ้องเนี่ยระหว่างเอกชนไปฟ้องรัฐเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะสู้รัฐไม่ได้ครับ ยิ่งเราไปเอ่ยทางวาจานะเอาทำเลยทำเลยไม่เป็นไรประชาชนเออหมู่บ้านจะได้เจริญจะได้เที่ยวทางสัญจรได้อันนี้คือการยกให้ ด้วยวาจา เป็นผลทันทีครับ หรือยิ่งไปเซ็นมอบให้ยิ่งเป็นผลเลยขนาดยกให้ด้วยวาจาก็ยังถือว่าการยกให้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณเอารถไปตักดิน อาจจะอยู่ในหลักหมุดของตัวเองอยู่ในเขตแผนที่ของตัวเองเนี่ย อันเนี้ยผิดกฎหมายครับ เชกเช่นคลองสาธารณะก็เหมือนกัน นะอันเนี้ย มีคลองสาธารณะอยู่ประมาณกว้างสักหกเมตรนะครับ วันดีคืนดีมันกว้างเป็นเจ็ดเมตรแปดเมตร ก็ลักษณะคล้ายๆกัน เดี๋ยวอาจจะท้ายคลิปจะมาสรุปตรงคลองสาธารณะให้ว่ามันจะคล้ายๆกันยังไงกับการขุดถนนนะครับ เราไปต่อตรงถนนให้มันจบก่อน ทีนี้วิธีการนะครับที่คุณจะรู้ว่า ให้คุณสงสัยไว้ก่อนว่าเอ้ยหลักหมุด หรือหาไม่เจอ ยิ่งหาไม่เจอนะคุณยิ่งต้องทำแบบนี้ก็คือคุณจะต้องไป จ้าง ช่างรังวัดออกมาสอบเขตก่อน นะครับถ้าเราไม่มั่นใจเราอย่าเพิ่งไปทำ ไปจ้างช่างรังวัดออกมาถ้าเป็นโฉนดจะเป็นช่างรังวัดเอกชนก็ได้ ช่างรังวัดของสำนักงานที่ดินก็ได้ แต่ถ้าเป็นนสสามใช้ช่างรังวัดของสำนักงานที่ดินเท่านั้นใช้ช่างเอกชนไม่ได้ นะครับย้ำนะครับนสสามใช้เอกชนไม่ได้ถ้าโฉนดที่ดินใช้ได้ครับนสสี่จใช้ได้ นะรังวัดสอบเขต เพื่ออะไรครับเพื่อจะได้รู้ถึงอาณาเขตที่ดินที่มันหลงเหลืออยู่จริง พอเจ้าพนักงานรังวัดออกมาเขาก็จะกันแนวเขตเขาคงไม่เอาหลักไปปักกลางถนนครับแล้วให้คุณไปขุดออกอันนั้นน่ะโดนหมดแหละครับโดนกันทั้งเจ้าพนักงานที่ดินโดนทั้งเจ้าของที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะปักออกมาตามที่ดินที่เหลืออยู่แล้วก็ ปรับแก้ไขรูปแปลงแผนที่ในที่ดินของคุณเขาเรียกว่าแบ่งหักออกให้เป็นทางสาธารณะ นะพอคุณรู้อาณาเขตของตัวเองแล้วคุณค่อยทำ ยิ่งหาหลักหมุดไม่เจอเนี่ยคุณยิ่งต้องให้ช่างรังวัดออกมาถ้าคุณจะทำการทำคลองทำอะไรติดถนนเนี่ยต้องมีระยะถอยร่นอีกนะถ้าทำพวกเนี้ย นะ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล่นๆนะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสอบเขต นะจ้างรังวัดออกมาสอบเขตว่าเขตที่ดินของเรามันถึงไหน นะอันไหนที่มันนั่นก็กันออก คุณจะต้องไม่ถูกดำเนินคดีและไม่เสียหน้าด้วย <laughs> นะครับเสียหน้าในฐานะว่าโอ้ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆเนาะหรือรู้แต่แกล้งไม่รู้ อันนี้ไม่ทราบ นะเคสที่ผมพูดสามารถใช้ได้ทั่วประเทศเลย สรุปให้ช่างมารังวัดสอบเขตแล้วท่านจะรู้ถึงตำแหน่งที่มันเหลืออยู่ เราไปต่อกันที่คลองน้ำครับทีนี้จบแล้วนะเมื่อกี้จบแล้วนะ ไปต่อกันที่คลองน้ำคลองน้ำเนี่ยมันกว้างอยู่หกเมตรที่ผมสมมติขึ้นมา ห้าปีผ่านไป ห้าปีผ่านไป ที่ดินของคุณมีอยู่สิบไร่ คลองกว้าง คลอง คลองกว้างหกเมตรที่ดินของคุณเหลือมีอยู่สิบไร่แต่ปรากฏว่าห้าปีผ่านไป คลองมันกว้างออกไป แปดเมตร ซึ่ง มันอาจจะขยายเข้าไปในที่ดินของคุณ ที่ดินของคุณสิบไร่อาจจะเหลือทางยาวเลยวัดออกแล้วอาจจะเหลือแค่แปดไร่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่าที่ดินของคุณเหลือเท่าไหร่ เวลาเราจะสร้างบ้านสร้างอะไรใส่อะครับเพราะมันจะมีระยะถอยร่นของคลองครึ่งหนึ่งของคลอง จะถูกกันออกมาเป็นระยะถอยร่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าตำแหน่งพิกัดที่ดินที่หลงเหลืออยู่ที่แท้จริงที่เราจะสร้างบ้านสร้างสิ่งปลูกสร้างสร้างอะไรใส่น่ะ มันถึงไหนครับ ไม่ใช่ไปสร้างโดยโอ้คลองมันถึงนี่ก็สร้างติดเลยระยะถอยร่นคงจะถึงนี่มั้ง แต่บางครั้งนะมันกินเข้ามาจนเสาโฉนดอ่ะ มันจะจมน้ำอยู่แล้ว <laughs> นะครับมันกินมากอ่ะแล้วท่านก็ไปถมคลองเงี้ยเอารถมาถมคลอง รถเกตรถแทรกเตอร์ไถเข้าไปอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับอันเนี้ย ถือว่าบุกรุกที่สาธารณะเลยนะทั้งๆที่อยู่ในโฉนดตัวเอง สิ่งไหนที่มันกำเนิดเกิดขึ้นเป็นสาธารณะแล้วมันย่อมสมบูรณ์ในตัวของมัน ไม่สามารถกลับมาเป็นของเอกชนหรือของเราได้อีก เว้นเสียจากว่า มีคลอง กว้างอยู่หกเมตรอ่ะวิธีแก้ คุณก็ทำบังเกอร์ใส่หรือคุณจะสร้างบ้านใส่เป็นเสาปูนขนาดใหญ่เทคอนกรีตเสริมอะไรก็ว่าไป นะครับยกลอยขึ้นมา หรือสร้างไว้ ไม่ใช่ให้ไปสร้างในน้ำนะ ให้สร้างในที่ดินของตัวเอง เราคาดการณ์ว่าอีกห้าปีสิบปีมันคงจะไม่เหลือแล้วที่ดินตรงนี้แต่ อย่างน้อยเสาที่เราปักลงไป ก็ถือว่าเป็นการป้องกันแนวเขตอย่างหนึ่ง ต่อให้คลองซุดเข้ามากระแทะกระแทะที่ดินเข้ามาใต้ถุนบ้านเราถุนบ้านเรามีแต่น้ำเป็นคลองด้วยโอ้โหชมวิวชมปลาวิ่ง สนั่นหวั่นไหวในน้ำตกปลานั่งชิวๆที่ดินตรงนั้น ยังเป็นของเราครับ พี่น้องประชาชนตั้งใจฟังนะครับ ที่ดินตรงนั้นยังเป็นของเราเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเราได้เจตนาสงวนห่วงห้ามและป้องกันแล้ว แต่มันซ้อเข้ามา ถ้าไม่มีสิ่งปลูกสร้างลักษณะที่ผมพูดไม่มีการป้องกันแบบนี้ เป็นของสาธารณะทันทีแต่เมื่อไหร่ที่มีเสาบ้านเสาเรือนมีบ้านเป็นหลังหรือมีอะไรก็ช่างที่เป็น ให้ว่าเป็นเราเป็นผู้กระทำว่านี่คืออาณาเขตที่ดินตั้งแต่แรกก่อนที่น้ำจะกัดเซาะ ที่ดินก็ยังเป็นของเราอยู่ครับ ใครคิดว่าผมพูดมากคุณน่าจะปิดคลิปหนีตั้งนานแล้วไม่น่าจะนั่งฟังผมขนาดนี้ นะสำหรับคนที่ตั้งใจฟังไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาที่กำลังเริ่มเรียนกฎหมายที่ดินหรือประชาชนทั่วไป ลากหญ้าทั่วไปที่ ไม่รู้จักกฎหมายที่ดินว่ามันเป็นยังไง ผมเล่าให้ฟังอยู่นี่ครับและสไตล์ของผมนะผมเล่าแบบช้าๆแบบคนด่า เข้าเข้ามาคอมเมนต์ด่าว่า พูด ผักบุ้งหลงเหลงอะไรนี่แหละ <laughs> ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก แต่ถ้าผมพูดเร็วเหมือนท่านอื่นๆถ้างั้น มันก็จะเหมือนกันการสื่อสารก็จะไม่เข้าใจแบบละเอียด นะอันเนี้ยท่านฟังบางคนนะ ใครที่ฟังรอบเดียวแล้วเข้าใจพิมพ์ในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยว่าเข้าใจ นะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะว่าเข้าใจดีเข้าใจเข้าใจ นะเพราะมีบางคนบอกอู้ไม่เข้าใจ นะโอเคนะครับวันนี้ช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนแก่นก็ จะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับใต้คลิปวิดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้าไปจะเห็นไลน์ส่วนตัวสำหรับท่านที่จะปรึกษาที่ดินกับผมนะครับของแท้นะครับชื่อในการโอนนะครับอนุศักดิ์บัวระภาเท่านั้นราคาเพียงแค่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นครับจิ๊บจอยมาก อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ช่องผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับ